แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากออมสินนะคะ ออมสินช่วยคุณฟื้นได้หลังวิกฤตโควิด -19 ด้วยสินเชื่อเพื่อคุณนะคะ เพิ่มสภาพคล่องทางการเงินสำหรับผู้มีรายได้ประจำ 10,000 บาทขึ้นไป ไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.25% ต่อเดือน กู้ได้สูงสุด 30,000 บาท อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ และเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อเบื้องต้นนะคะ มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปี ยกเว้นเป็นลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐ ซึ่งธนาคารคัดเลือก กรณีผู้ประกอบอาชีพอิสระเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปีนะคะ มีถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน เป็นพนักงานเป้าหมายตามที่ธนาคารกำหนด โดยจำแนกออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อ สินเชื่อตามนโยบายของรัฐ ที่ธนาคารคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยต้องมีประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า 12 งวด และไม่มีหนี้ค้างชำระหรือชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วนะคะ และท้ายสุดเป็นลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่ที่มีรายได้ประจำ จำนวนเงินให้กู้นะคะ วงเงินไม่เกินรายละ 30,000 บาท ระยะเวลาชำระเงินคืนนะคะ ไม่เกิน 2 ปีหรือ 24 งวด อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกร้อยละ 15 ต่อปี หรือเท่ากับร้อยละ 1.25 ต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะคะ จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาบวกร้อยละ 3 ต่อปี หรือเท่ากับร้อยละ 18 ต่อปี ไม่มีหลักประกันการกู้นะคะ การจ่ายเงินสินเชื่อและการชำระสินเชื่อนะคะ โดยธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติ และหักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการไมโมนะคะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน กรณีชำระหนี้ล่วงหน้าสามารถชำระได้เพียง1งวดเท่านั้น กรณีที่ชำระเงินงวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนด จะนำไปตัดชำระเงินต้นคงค้างทั้งจำนวนโดยมียอดชำระดังนี้นะคะ วงเงินกู้ 30,000 บาท เงินงวด 1,500 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 25,000 บาทนะคะ เงินงวด 1,250 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 20,000 บาท เงินงวด 970 บาทต่อเดือน วงเงินกู้ 15,000 บาท เงินงวด 730 บาท วงเงินกู้ 10,000 บาท เงินงวด 485 บาทนะคะ การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของสินเชื่อตามที่ธนาคารได้กำหนดนะคะ ธนาคารสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของสินเชื่อบางประการ โดยจะทำการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 30 วัน การแจ้งผลการพิจารณาและการทำสัญญานะคะ ธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้ทราบ ผ่านทางช่องทางการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน MyMo และข้อความสั้น SMS เท่านั้น ลูกค้าที่ผ่านการอนุมัติตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ให้จัดทำนิติกรรมสัญญาเงินกู้อิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยจะมีการเชิญชวนให้ลูกค้าเรียนรู้ความรู้ทางการเงิน ผ่านระบบลงทะเบียนของธนาคารนะคะ